คำเตือน คลิปทุกท่านที่เป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงโดยจัดทำเป็นผู้ช่องสื่อต่างๆหลายหากได้มีเจตนาร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ รอบนี้เป็นวงระดับตำนานค่ะ ที่ผมเคยได้ดูครั้งแรกสดๆ แต่เป็นอะคูสติกนะคะ ตอนนี้อยากรอดูเต็มวงที่โรงเบียร์มากๆเลยค่ะ Carabao ค่ะ มีเลยตามปกเลย ไม่ต้องมาแอะ วันที่ 12 วันศุกร์ค่ะวันที่ 12แล้วพอดีวัน 12อะผมมีอีกคอนเสิร์ตหนึ่งรอคือ The Parkinson ต่อมาแต่ดูเช็คเวลาละตอนผมทราบว่ามี Carabao มาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เหมือนเพื่อนส่งมาบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอโม้ป่ะเนี่ยอะไรพวกเนี้ยมาเล่น หมูร้านหมูกระทะเนี่ยนะผมเลยบอก เพื่อนบอกไม่หน้าจอผมไม่รู้ผมรอไปนานแล้วร้านหมูกระทะเนี่ยอยู่หน้าปากซอยบ้านผม ผมก็เลยคิดว่าโอเคค่ะนะเดี๋ยว ลองตอนเย็นก็ไปทานข้าวอะไรไปถามเขาเลย แล้วก็ไปถามมาจริง มาจริงๆผมถามว่าเล่นยังไงเขาบอกโอ้เล่น ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มครึ่ง 2 ชั่วโมงผมบอกฮะจริงเหรอเออ มาเล่นหมูกระทะอย่างเงี้ยนะแล้วก็แบบพอเช็คคิวว่าเลิก 3 ทุ่มครึ่งเสร็จโอ้ยโอเค ได้เพราะว่าพออีสานเล่น 5 ทุ่มในถ้าทันค่ะ อ๋อแล้วก็เลยจองเลยพอรู้ว่าเล่นนั้นจองเลย พอจองเสร็จก็เลยนับคือต้องอย่างนี้ค่ะผมจะบอกทุกคลิปว่าผมอะคือถ้าเป็นผมอะไม่ได้ฟังจริงจัง ไม่ได้ฟังจริงจังไม่แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ คือพอเรากลับมาฟังจริงจังอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยโคตรเจ๋งเลย แล้วอย่างแบบถ้าปีเพื่อชีวิตสำหรับผมนะตอนเนี้ยก็จะมี สองวง มีของ Carabao กับพี่ปูพงษ์สิทธิ์ ผมก็รู้สึกเมื่อก่อนน่ะไม่กล้าบอกใคร ว่าแบบเฮ้ยฟัง Carabao เหรอแบบถ้าแบบถ้าเพื่อนถามเราอยู่มปลายเงี้ยเฮ้ยฟังอะไรวะแบบอ๋อ Carabao ฟังพี่ปูพงษ์สิทธิ์เฮ้ยเพื่อนก็แบบเฮ้ยแกแบบ เราก็เขินนะเราก็ไม่กล้าพูดเราก็ไม่กล้าเปิดตัว พอเพื่อนถามต้องบอกแบบวงแนวแนววงแบบวงนอกอะ แต่เป็นแบบ mass mass ก็ไม่ได้แล้วก็แบบวงแบบ แปลกๆพอพูดได้เพื่อนมองให้วงอะไรว่าแนวไหนวะแบบอย่างเงี้ย เราก็ติดไปแบบทางแบบ ให้เป็นตัวตัวเองค่ะพอเริ่มอายุเยอะเราก็ไม่สนนะก็ชอบก็คือชอบอะ ใครจะบอกเราฟังหมอลำมาฟังอะไรก็เรื่องของเราว่าเราชอบเรามีความสุขเราจะไปแคร์สายตาคนอื่นทำไมเงี้ยค่ะเราผมก็โอเค อยากดูมากปีนี้อยากดูมากรู้สึกเหมือนกลางสัปดาห์เนี่ยที่เราถึงเนี่ยเหมือนเล่นที่แจ้งพาด้วยค่ะแต่พอดี ไม่มีสปังนะคะไม่มีทุนทรัพย์ก็เลยโอเคอดเลยอยากดูเต็มวงมากอยากดูน้าแอดเนี่ย เล่นแบบ PRS เนี่ยแบบ คือผมมาเกิดไม่ทันน้าแอดร่างทอง แม่ที่เล่นที่สนามศุภหรือเปล่านะที่น้าแอดแบบ ถอดเสื้อ เหมือนพี่เสกร่างทองอะเท่ๆอย่างนั้นอะ แนวแบบ ผมเกิดไม่ทัน แล้วก็แบบโอ้โหเซ็งเลย มาค่ะ พอวันงานคอนเสิร์ตวันที่12เนี่ยค่ะที่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย คือวงขึ้น ทุ่มครึ่งผมไปถึงประมาณ 5:30ประมาณเนี้ยค่ะแล้วไปดูสภาพร้านอ้าวไม่เห็นมีจัดอะไรเลยแต่มีบูธคาราบาวมาเล่นแล้วค่ะเบียร์คาราบาวนี่ค่ะ รู้สึกเฮ้ยแล้วเวทีเล่นตรงนี้เลยนะแบบ backdrop คือแบบ ไม่อะไรเลยเหรอแล้วแบบเครื่องเสียงใช้อะไรอะ ก็ไม่มีใครมาเซตไม่ได้มีแบบ sound check ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าไม่ได้ sound check ที่แบบว่าเหมือนกับแบบมี blocking มีอะไรอะผมก็ดูเอ้า แล้วเครื่องเสียงของร้านเป็นลำโพงธรรมดาเนี่ยแหละค่ะคือ เหมือนก็ลำโพงธรรมดาร้านวงดนตรีเล่นหมูกระทะก็ประมาณเนี้ย ไมค์ก็รอบๆประมาณนึงแต่ไม่ได้ถึงเครื่องเสียงแบบ ไม่เป็นตัวใหญ่แบบ sound เต็มอะ เผื่ออาจจะไม่มีอาจจะแบบมิกเซอร์ธรรมดาเนี้ยมิกเซอร์ต่อเข้าแล้วก็แยกแค่ช่อง8ช่องเต็มที่80ช่องเลย8 ถึง 10ช่องเนี้ยค่ะ อ้าวไม่มีมาเซตจริงเหรอวะรุ่นใหญ่นะคาราบาวนะ แล้วแบบอะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะก็เลยแบบไม่รู้ จนประมาณ ทุ่ม 15นะแอดมาถึงโหแอดผมกราบขออภัยนะแอดโคตรเท่เลย เท่ชิบหายคือแบบ ผมเป็นคนอายุขนาดนั้นผมคิดถ้าผมอายุขนาดนั้นอะเอาไปอย่าเพิ่งอายุแค่ผมอายุเท่านี้ผมยังไม่มีความเท่เลยเจอน้าแอดเลยโหยังเท่ใส่รองเท้าบูทกางเกงยีนเสื้อยืดคาราบาวเลย แล้วก็โพกผมแล้วก็ใส่หมวกแล้วใส่แว่นมาก็ ไหนก็มีอายุแล้วใช่ไหมแต่แบบโหคงหุ่นนั้นแบบ พุงก็ไม่ได้แบบใหญ่ก็ตามอายุอะค่ะแต่ว่าโคตรเท่เดินเข้ามาแล้วแบบ ไม่ได้มีคนติดตามไม่ได้มีอะไรผมแบบผมเห็นงี้ผมชอบแบบ ผมเข้าใจว่าโหรุ่นใหญ่ต้องมีผู้จัดการต้องมีแบบ ใครมากันมาอะไรไม่แกก็เดินเข้ามาดุยๆเลย โอ้โหแล้วก็มีพงเพื่อนมีน้าหมีมาก่อนน้าหมีเมลิต้ามาก่อน แล้วก็เดินเข้ามาโหฮะเชี่ยโคตรเท่แบบ แล้วดูแบบรุ่นใหญ่แบบไม่มีแอคไม่มีอะไรเลยแบบโหเจ๋งอ่ะ แล้วก็พอถึง เขาเรียกอะไรนะเพลงแรกที่ขึ้นแกเล่นทั้งอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะก่อนนั้นเนี่ยไม่มีวงหมูกระทะเล่นก่อนวงที่เล่นวงที่เนี่ยค่ะเล่นก่อนผมก็ฟังก็คือ sound ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีฟังรู้เรื่องฟังชัด แต่ก็ไม่ได้แบบรอบทิศอยู่มุมไหนจะดีอะไรพวกเนี้ย ก็คือแค่รู้เรื่องอะค่ะคือแบบ ก็ คือถ้า moment ถามผมนะอยู่กับคน ผมไปกับคนที่ผมรู้สึกดีผมก็มีความสุขอะที่ไหนก็ได้อะไม่ต้องร้านไม่ต้องรู้ขนาดผมนั่งจะเป็นลมอะผมร้อนผมคนอ้วนเนี่ย แต่ความดันมันเยอะผมมันไขมันด้วยความดันมันก็แบบ ร้อนๆแล้วมันก็หน้ามืดจะเป็นลมอะผมต้องไปพัดลมไอ้มือถืออะไรมาเปิดอะ ผมก็ยังมีความสุขกินเบียร์ผมไปนั่งดูคอนเสิร์ตอะไร แล้วเนี่ยคือทำให้เห็นว่ารุ่นใหญ่แต่คือเล่นอะไรเล่นร้านนี้ก็เล่นไม่ต้องแอคโอเวอร์เล่นไม่ได้เล่นอะไร เพราะว่า เขาเรียกไงนะเดี๋ยวระหว่างทางผมจะเล่าไปเรื่อยค่ะ พอเริ่มเพลงแรกโห คนของจริง คือเขาเรียกอะไรนะ เหมือนถ้าดอมก็บอกอยู่ที่คนหลังพวงมาลัยอะไม่ว่ารถจะแรงรถจะดีขนาดไหนอะ แต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คนหลังพวงมาลัยค่ะ อยากรู้เป็นไงไปค่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังเพลงหนึ่งก่อนแล้วผมกลับมาคุยต่อ เริ่มด้วยวานิพกเลยค่ะไปค่ะลุย เป็นไงคะ เป็นไง เป็นไง <laughs> เจ๋งไหม แล้วความฮาคือผมก็จะปิดหน้าพี่ๆเขายังไง โอ้ยหมูหมวนไม่ปิดหน้าแล้วก็เดี๋ยวยูโตก็เตือนผมอีกอ่ะเห็นภาพที่เป็นสาธารณพับบิกโกเกินกี่วิเล่นกรรมปกติเหลืองอีก โอ้ยช่องผมปิวทำไงเนี่ยไม่ลงก็ไม่ได้ประมาณโอเคหลังจากนั้นนะคะที่ผมบอกอะคือพี่แล้วน้าแอดแกก็MC ก็พูดคุยกับผมก็เล่าว่าเครื่องดนตรีชิ้นแรกอะที่แกหัดก็คือ mouth organ แล้วก็ค่อยตามด้วยกีตาร์แล้วก็ตอนนั้นอะแกก็เล่าว่าตอนนั้นอะจำได้ว่า เข้ามากรุงเทพอะตอน17แล้วปัจจุบันเนี้ย71แล้วตอนนั้นเงินเดือนอะ3,030 บาทเบี้ยเลี้ยงอีกก็ประมาณ 4,500แล้วก็เหมือนกับว่า ยุคนั้นน่ะยุคก็มียุคหนึ่งตอนแกออกเทปที่ไปบอกแกเล่านะว่ายุคเทปอ่ะ แกชอบแต่พอมายุคซีดีอะก๊อปง่าย แกก็เลยนั่นไปแต่ว่าก็แกก็ทำงานทัวร์ไปตอนสมัยนั้นอ่ะอย่างปีนึง365วันอ่ะทัวร์คาราบาวก็ล่อไป400กว่าโชว์แล้วอ่ะอันเนี้ย คือบอกว่า คือถ้าเครื่องดนตรีหรือ tech ของ technician อะเรียก tech กันนะ technician ของวงคาราบาวระดับผมบอกเลยว่าปรมาจารย์ กองตีทุกวัน ตีทุกวันที่อยู่ห้องซ้อมอย่างเงี้ยตีทุกวัน อยู่ยังไงเซตยังไงเห็นบอกว่าเรื่องกีตาร์เรื่องอะไรน่ะของจริง วงเนี้ยของจริงผมถึงบอกว่าของจริง แล้วก็เหตุผลที่ น้าแอดแกมาเล่นหมูกระทะแกเล่าให้ฟังอันนี้ผมฟังพยายามให้ชัดที่สุดนะคะ แต่บอกว่าแกเจอเบียร์เจ้าถิ่น นะคือจะอธิบายไงครับผมอธิบายแต่รอบหนึ่งอย่างยกตัวอย่าง ปัจจุบันเนี่ยค่ะเอาเรื่องโค้กกับเป๊ปซี่ก็ได้สมัยก่อนเสริมสุขของเป๊ปซี่ จนแบบหักแล้วก็มาโผล่เป็นเอสโคล่าอยู่ในสายการผลิตยี่ปั๊วซาปัวต่างๆต่างจังหวัด ต่างจังหวัดจะได้กรุงเทพ แล้วก็เรื่องของร้านที่ร้านเนี้ย เหมือนสมมติว่าจ่ายป้ายไวนิลแปะหน้าร้านเป็นโค้กเป็นเป๊ปซี่อ่ะ แล้วก็เหมือนกับในร้านเนี่ยจะมีของโค้กที่แบบถ้าเราไปกินตามร้านในตามตึกแถวตามอะไรพวกเนี้ยหรือร้านลาบเราเนี่ยก็จะมีแบบร้านนี้ดื่มโค้กสิอะไรประมาณนี้ที่ขึ้นเป็นป้ายเมนูให้อ่ะอันเนี้ยทางแบรนด์เขาก็จ่ายเงินให้เพื่อที่จะ เหมือนมีโลโก้ไปติดแต่เป็นเดือนนะเท่าไหร่ผมว่าผมไม่รู้ราคานะแต่ว่ามันเนี่ยจะมีมาเพื่อที่ก็ไม่ให้ขึ้นแบรนด์สมมติว่าเป็นเป๊ปซี่ก็ไม่ขึ้นโค้กถ้าเป็นโค้กก็ไม่ขึ้นเป๊ปซี่ เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อให้แบบว่าเหมือนกับร้านเนี่ยขายเฉพาะนี้นะยกเว้นบางร้านอ่ะไม่รับกูจะขาย2อันลูกค้ากูกิน2อันทำไมอ่ะรายรับมันมาก็เดือนนี้จะไม่เท่าไหร่ไม่ยอมอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้แค่ผ่านแค่ผิวๆนะคะแล้วก็ส่วนของเบียร์ก็เช่นกันค่ะปัจจุบันก็มีแบรนด์ยักษ์ใหญ่อะต่างๆที่เป็นแบบ เป็นเอเลเฟนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเอเลเฟนเป็นแบบ เป็น เสือดาว อย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบ เป็นบริษัทใหญ่สองบริษัทเนี่ยค่ะแล้วเหมือนร้านเหล้าที่เราเห็นสังเกตไหมคะว่าจะมีสมมติเป็นปลาโลโก้สีแดงอะ โลโก้สีเขียวอะ แล้วก็แบบบางอันก็แบบเป็นแบบนอกไปเลยอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วนอกต่างๆก็มี distribute เหมือนที่ พี่ลิซ่าอันล่าสุดอะที่เป็น dry อะเป็นแห้งอะเป็น dry อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเหมือนคนเอาเข้ามาก็เป็นบริษัทของในกลุ่มนี่แหละค่ะ ซัปโปโรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นกลุ่มที่เอาเข้ามาอยู่แล้วค่ะซึ่งพอคาราบาวเป็นเบียร์ใหม่อ่ะแกเจอแต่เรื่องพวกนี้ไปต่างจังหวัด ขอลงเบียร์ขอลงอะไรได้ไหมไม่ได้ เจอเบียร์เจ้าถิ่น แล้วก็อีกอันนึงคือที่ คาราบาวไม่อยู่ไม่ขายอยู่ใน เซเว่นสังเกตไหมคะ ไม่อยู่เซเว่นไม่อยู่ในแมคโครจุดที่เป็นขาปลีกขาย ขายปลีกขายส่งที่เจ๋งที่สุดสาขาเป็นหมื่นแล้วก็แมคโครเป็นสาขาที่แบบเป็นจุดกระจายสินค้าสำหรับยี่ปั๊วซาปัวต่างๆเลยค่ะก็ไม่มีคาราบาวสังเกตไหมคะ เพราะกำลังการผลิต ของ คาราบาวผมว่าน่าจะรุนแรงเขาเลยกลัว อันนี้ก็มองผิวๆเผินๆนะผมก็ไม่มีความรู้อะไร จะเจอส่วนมากครับผมไปซื้อที่ CJ โอ้ไปซื้อที่ CJ More ไงค่ะแต่เนี่ยมีเบียร์คาราบาวซื้อเป็นลังได้คือผมซื้อเป็นลังมาถูกกว่าแล้วว่าคนอย่างเรากินเยอะอะเราก็กินโห ครั้งหนึ่งก็3ขวดแล้วอะขวดหนึ่ง10ลังหนึ่ง12ขวดอะกินกี่วัน4วันก็หมดแล้วอะวันดีคืนดีชิลอย่างเงี้ย กินสี่ขวดก็3วันก็หมดเงี้ยผมก็ต้องไปตามหาต้องแวะหาซีเจก็ไม่ได้ขึ้นเป็นดาวเห็ดเหมือนเซเว่นนะเพราะหายากอะ อืม อันเนี้ยอะเรื่องเนี้ยคือเป็นที่มาของเบียร์เจ้าถิ่นแล้วนายก็บอกว่าจุดแตกหักหรือจุดที่รู้สึกนั่นน่ะคือ เคยไปเล่นที่ เหมือนต่างจังหวัดเลยพวกนี้ค่ะแล้วก็เหมือนเขาบังคับว่าต้องแบรนด์นี้ต้องแบรนด์นี้ต้องแบรนด์นี้เหมือนแล้วว่าคอนเสิร์ตจะมีอันนี้ขึ้นเลยเงี้ย แกก็เลยมาบอกโหแบบนั้นกูได้ร้านหมูกระทะก็ได้วะ ผมก็เชี่ยคือฟังคำนี้แล้วเป็นถามผมก็ การแข่งขันผมไม่รู้นะผมรู้สึกว่า มันไม่รู้เราก็มองในมุมของคนทั่วไปเหมือนที่ผมมองว่าสมัยผมอะธุรกิจดนตรีขออนุญาตโยงเป็นอื่นนะยกตัวอย่างนะคะ ฝั่งญี่ปุ่นน่ะ สมมติว่าเขามีแกรมมี่ไอของญี่ปุ่นน่ะ ทั้งสองค่ายเนี่ยสามารถมา featuring กันได้ ถ้าเขาอยากทำด้วยกัน สมมติว่า เป็นแบบพี่มอสเป็นหลักให้พี่เต๋ามา featuring อ่ะอันเนี้ยก็ขึ้นชื่อในฝั่งของ แกรมมี่แล้วก็สามารถได้รับรายได้ต่างๆแบ่งกันเลยไม่ให้เป็นค่าต่างๆนานาไปโชว์รายการออกทีวีด้วยกันได้ ขึ้นเวทีเดียวกันได้อันนี้คือฝั่งของญี่ปุ่นยกตัวอย่างมาเป็นแกรมมี่ไอเฉยๆนะคะนะแต่ของไทยอ่ะในยุคนั้นไม่มีทางได้เจอสองคนนี้อยู่ด้วยกันบนเวทีเดียวกันแน่ๆ ถึงเล่นก็ต้องเล่นคนละวันหรือไม่ก็ต้องถ้ามีไฮไลท์แล้วเว้นปิดอันนี้ไม่ไปวงนี้ไม่ไปเนี่ยค่ะ ซึ่งมันคือโหยุคเก่าอะแต่ยุคเก่าญี่ปุ่นเขาไปไกลแล้วอะ นี่ก็เคยรู้สึกว่านี่ก็เหมือนกันว่าพอมาเรื่องพอมาแอดพูดเรื่องธุรกิจเบียร์เจ้าถิ่นผมว่าโหขนาดนั้นเลยเหรอ มันขนาดแบบสุดท้ายก็เบียร์ไทยเหมือนกันปะวะแบบ เบียร์ไทยก็ยิ่งทำดีก็ดีเขาก็ยิ่งพูดถึงนะเหมือนแบบเหมือนเบียร์ญี่ปุ่นเงี้ยใครไปก็ต้องแบบอู้เชี่ยอย่างดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ เออ ทำไมเราไม่แบบอย่างนั้นล่ะก็เลยรู้สึกโหขนาดแบบ มันขนาดนั้นกันเลยเหรอแบบ แล้วคือแบบอย่างผมมาหากินเนี่ยต้องไปที่โรงเบียร์แต่ที่ซีเจอย่างเดียวเหรอผมใกล้เซเว่นนะนั่นแหละผมเซเว่น3เซเว่นน่ะ ผมอยากกินผมก็แบบอะไรอ่ะแบบ ทำไมต้องแบบให้ปีแต่พวกแบบ เขาเรียกอะไรนะเบียร์ใหญ่อ่ะเบียร์เจ้าถิ่นอ่ะบางทีไม่อยากกินบางทีเบื่อจนแบบไม่อยากกินอ่ะ แต่พอเรื่องพวกนี้ค่ะไม่มีอะไรค่ะไปต่อ หวังจะวันนี้ผมแล้วผมตัดไปที่เลยกัน คนจนวิ่งใหญ่ค่ะผมโม้มานานแล้วไปค่ะ มาค่ะ ต่อ แล้วก็เลยแบบ ประมาณเนี้ยค่ะเรื่องเบียร์เจ้าถิ่นก็รู้สึกโหแบบ ไปจบแล้วไปต่อ พอจบผู้ใหญ่เสร็จอีกเพลงที่ผมตั้งตารอคอยมากค่ะ คือ Made in Thailand Made in Thailand แล้วก็ อีกอันก็เอาไมเคิลแจ็คสันขึ้นไปพระนารายณ์ขึ้นมาไอ้เงี้ยอันนี้ก็อยากฟังผมไม่รู้เพลงชื่อเพลงว่าอะไรนะ แล้วก็มา Made in Thailand อันเนี้ยนะแกก็พูดเหมือนตอนแกพูด MC มาว่ามัน แกก็แบบ เชื่อไหมธุรกิจผูกขาดอะก็ต่อเนื่องจากเมเทลทินแหละแกต่อสู้ธุรกิจผูกขาดมาก็โอ้ยยืนฟังอยู่ อะไรอะไรแกบอกแกเคยเป็นพรีเซนเตอร์เบียร์ช้าง แกเคยเป็นพรีเซนเตอร์เบียร์ช้างผมก็เอออ๋อจำได้แล้วใช่ใช่ใช่ผมวันนึงอะ ตอนช้างมาใหม่ที่แบบขอโทษนั้นแดกไม่ได้เลยแรงชิบหายอะค่ะ ที่กินแล้วแบบเมาสุดๆเลยอะตอนช้างมาขวดแรกๆเลยค่ะเขียวขุ่นมั้งถ้าจำไม่ผิดอะ จำได้ไหมคะที่แบบ3 ขวด 100ที่เขาขายยุคนั้นอะ ยุคแบบ เบียร์ประทับตลาดอะไรอะเออโหแรงที่หายจำได้ ตอนแรกก็บอกแกจะเป็นพรีเซนเตอร์ช้างใช่ไหมพอมาถึงตอนเนี้ยแกโดนกลั่นแกล้งแกโดนแบบผมก็ เออว่ะมันไม่พอแกมาทำเบียร์เองทำไมแบบขัดแข้งขัดขาจังวะแบบว่าไม่ถูกกันเป็นการส่วนตัวอันนี้ไม่รู้นะ เลยฟังแล้วโอเค เจ๋งว่ะมีเรื่องนี้ได้มีเรื่องนี้ด้วย แต่ช่างเลยค่ะไปฟังไม่ไทยแลนด์ด้วยไปที่ผมรอคอยไปค่ะลุย โอเคค่ะ งั้นเราเบรกเรื่องธุรกิจผูกขาดไปก่อนค่ะ ระหว่างที่เล่นนะคะคือผมอะเวลาไปอย่างเงี้ยที่ผมบอกว่าถ้าเจอคนในร้านคนในร่วมบรรยากาศจอยกันอะเราก็จะสนุกพี่โตหน้าผมอะแบบโอ้ เต้นร้องกันผมรู้สึกว่าโหสนุกมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมบอกว่าคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มาน้าแอดเอากีตาร์มาขายพร้อมลายเซ็น พร้อมลายเซ็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกีตาร์ที่ห้องน้าแอดเองมั้ง แล้วก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอามาเซ็นในวงอะค่ะแล้วเอามาขายในงานเหมือนพิเศษอะค่ะ เอามาขายสามตัวหรือสี่ตัวผมไม่รู้อะแต่โต๊ะหน้าผมอะ ล่อไป3ตัวค่ะ เดี๋ยวผมแทรกคลิปให้นะประมาณตรงนี้นะประมาณนาทีที่โอเคแทรกคลิปไว้ให้ ไอ้แทรกภาพไว้ให้ ตัวละ 5,500 3ตัวคูณไปเลยค่ะผมที่ได้ถ้ามีเงินกู จะเอาเหมือนกันนะถ้ามีทุนทรัพย์ถ้ามีสตางค์ ถ้ามีทุนทรัพย์ผมเรียกทุนทรัพย์ด้วยเดี๋ยวเรียก เดี๋ยวแบบดูแบบไม่นั่นห้ามพูดห้ามพูดไม่มีเงินห้ามพูดห้ามพูดนะคะห้ามพูดนะคะ อ๋อ ผมไม่มีทุนทรัพย์ โอเค แล้วก็ล่อไป3ตัวผมว่าโอ้เชี่ยของตี เจ๋งมากอ่ะคือว่าโอเคต้องอย่างนี้ค่ะแล้วก็หลังจากที่โต๊ะหน้าได้ใจจอยเสร็จอ่ะ คือเขาเรียกอะไรนะผมก็เลยว่า วันผมมาดูผมรู้สึกผมสนุกมากผมจอยมากคือเขาเรียกอะไรนะ มันเป็น moment ที่ร้าน หมูกระทะหน้าปากซอย ที่ผมรู้สึกว่า ผมชอบ เอาจริงผมยังไม่พูดชื่อร้านเขาเลยใช่ไหม <laughs> ขอโทษค่ะคือร้านพี่เขาดังอยู่แล้วล่ะแต่ไม่ได้ลืมขออภัยค่ะเดี๋ยวบอกสรุปไปเลยแบบนี้ ร้านพี่ทุยโชคหมูกระทะสาขาชัยพฤกษ์ค่ะ คือแบบเจ๋งมาก แม่สำหรับผมนะความแพงของอาหารนะแต่ละคนแพงถูกไม่เท่ากันผมว่ากลางๆไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แบบเอากำไรเกินไม่ได้แบบไม่ดี ของก็คุณภาพตามราคาค่ะเอ้ยไม่ตามความเหมาะสมไม่ตามราคาตามความเหมาะสมอะค่ะ แล้วก็ เหล้าเบียร์ ไม่แพงคือสำหรับผมถ้าเหล้าเบียร์ราคาอย่างเงี้ยคือราคาแบบ ผมคิดผมเรียกว่าราคาร้านลาบ ราคาร้านลาบมันจะเป็นราคาร้านลาบแบบปกติคือแพงกว่าเซเว่นนิดนึงแต่ร้านลาบแบบไปไกลที่แบบว่าแพงจัดอะค่ะอันนั้นอะไม่ คือถ้าขวดละ90 100อะอันนี้ผมว่าไม่ไหว เพราะว่าผมกินทีแค่แบบนึกออกใช่ไหมเรากินแบบกินแค่หลังจากข้าวเราอิ่มแล้วเรากินเต็มที่ก็3ขวดอะมันอืดอยู่แล้วค่ะ ถ้าเจอขวดละ100ก็ไม่ไหว แต่ถ้าแบบ เนี่ยถ้าด้วยร้านเขาขายกลางคืนเช้าตอนคืนขายเขา โลกเวลาเขาเอาก็ไม่ว่ากันแต่เราก็เลยจะบอกว่าแพงไม่แพงสำหรับตัวเองนะผมเนี่ยค่ะ ร้านเนี้ยไม่แพง เหล้าเบียร์ไม่แพงโปรเบียร์นี่ค่ะ2 3ขวด200 229ค่ะ229 แต่แช่มาเลยอย่างนี้ค่ะแช่มาเลยมีบรรยากาศร้านมีเอาอาหารนั่งมีบนดนตรีฟัง ผมก็ชิล ผมจะบอกเป็น moment ที่แบบโอ้โหเจ๋งอะหน้าปากซอยผมบอกแต่ต้องอุดหนุนนะคะ เอาพี่นาแอดไหมก็ต้องอุดหนุนยิ่งวันเวลาดีๆอย่างนี้ซึ่งมันเป็น Easter egg สำหรับผมเลยนะเพราะว่าผม เตรียมพร้อมเพื่อมาดูคอนเสิร์ตนี้เต็มที่เลยตั้งแต่เช้าเลยผมบอกเลย เพราะว่าแบบไม่ได้ต้องแบบต้องสุดอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตวางคลิปยาวๆรัวๆไปเลยนะคะต่อกันไปเลยค่ะมีเพลงเนี่ยนะคะ อันนี้ใส่Made in ไปแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ ที่ผมมีต่อก็จะเป็น นักล่าฝันทะเลใจบัวลอยโอเค ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ปล่อยรันจะปิดไปเลยนะคะ ก็เลยบอกความประทับใจประมาณนี้ค่ะว่าแบบ เจ๋งขนาดไหนถ้ามีโอกาสอยากไปดู คอน เต็มวงที่โรงเบียร์จังเลย อยากแบบใส่แล้วก็แบบดื่มเบียร์ไม่อั้นแต่ว่าไม่ได้จริงต้องทำงานร่างกายก็ไม่ไหวแล้วค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาต จบไปเลยนะคะขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะที่ติดตามชมรับฟังกันสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอย่าเพิ่งปิดนะคะมีอีก4เพลงไปค่ะ
ชีวิตเพื่อสู่คืนวันอันโหดร้ายคืนที่ตัวกับใจและโดน คืนใจแพ้ตัว
เป็นไงคะ ของดีๆทั้งนั้นจะไม่ไปไม่ไปผมแซวอย่าไม่ไป เออของดีๆทั้งนั้นทะเลใจบัวลอยโอ้โหแบบ ใครจะไหวอ่ะนี่ไม่ใช่พระเจ้าตาก <laughs> ก็เขาไม่มีอะไรตีกันมั้ง เพลงตำนานนะคะโอเคไปจริงนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะติดตามรับฟังกันสวัสดีค่ะอะไรกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลิ้นแข็งไม่ได้เมานะคะง่วงสวัสดีค่ะ